สวัสดีค่ะเอ้ยสวัสดีค่ะ นี่นะคะจะมาเปิดช่องใหม่ค่ะได้เจอกับรายการหนู ชื่อแบมๆนะคะจะมาเปิดช่องให้ทุกคนดูแต่ไม่รู้จะมาทำอะไรนะคะเดี๋ยวจะมาบอกทีหลังในช่วงที่สองนะคะให้ทุกคนได้รู้ว่าจะได้เจอกับอะไรนะคะตอนนี้อยู่ที่บ้านนะคะ อันนี้อาจจะได้เจอกันครั้งแรกค่ะครั้งต่อไปได้เจอแน่นอนค่ะ แล้วอาจจะมีการปิดช่องด้วยนะคะ เพราะว่ามันไม่ว่างค่ะ ถ้าปิดช่องแล้วเดี๋ยวก็อาจจะเปิดช่องใหม่นะคะ ถ้าอยากรับชมอีกนะคะ ก็กดติดตามนะคะ แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย